มื้อนี้พาไปหาปู ฝนกำลังตกใหม่ <coughs> อาหารอีสาน วิธีหาปู เห็นไหม นี่นำไหนาเก่า ไหนาที่เกี่ยวข้าวแล้ว อู้ เดือน 4 เดือน 5 ฝนกำลังตกดีๆ มาละ <coughs> พอละ เนี่ย ฮูกำลังขุดใหม่ๆ เลยนี่ มื้อนี้ได้กินป่นแน่มื้อนี้ ฮะ จกลงไปเลย บ่ต้องย้าน ฮูนี่ไง ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ ทำไมสงสัยอยู่เลิกเติบวะ สองฮู ฮูนี่ ฮูนี่บ่มี ไปละ อาการสาหัสอยู่ฮูนี่ มันแก่นทางใต้ แค่เนี้ยฝนตกใหม่ บ่ต้องใส่บักจกบักเสียมเลยล่ะ ได้บ่ แก่นเด้อ ใกล้ละ ยังบ่ทันเห็นตัว สงสัยฮูเก่าอ่ะ ขุดขึ้นใหม่ เขามีน้ำมันเซ็ตเลยนี่ หาย แก่น ใจแล้ว เจอแล้ว โอ้ ตัวน้อยๆ หนึ่ง สัตว์ประหลาด ล้างน้ำก่อน มันอีหยังนี่คือมีหลายขาแท้ โอ้ เออ หนีบ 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 โอ้ ตัวลายกันนะ ตัวเถิกกับตัวเมียนี่ ตัวเถิก ไปละ ตัวเถิก ป่น ป่น ป่นปูไข่ ปูสองโต ไข่เคิ่งแผง ให้มันได้หลายไป
โอ้ หลายเนาะ
โอ้ ยัวๆ เลยบาดนี่ เมนูเด็ด แซ่บแซ่บ